สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี เนาะจากทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะแอดมินก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามที่มาให้กำลังใจแอดมินเนาะจ้ะก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้นำเนาะจ้ะมื้อนี้ก็จะเป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี ปกติของวันที่ห้าเนาะก่อนอื่นมาเบิ่งผลวันที่สี่กันก่อนเนาะจ้ะวันที่สี่ดาวโจนส์ วี ไอ พี ห้าสี่เก้ากับสี่ห้า ห้าสี่เก้าเข้าเด่นเก้านะจ๊ะเด่นเก้าวิ่งรูดเนาะ สี่ห้า สี่ห้าหลุด ดาวปกติหนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์หกเข้าเด่นศูนย์วิ่งรูดมาตัวเจาะศูนย์หกตรงๆนะจ๊ะส่วนสองเจ็ด สองเจ็ดหลุดเนาะส่วนเลขตารางนะจ๊ะเลขตารางสองมาหนึ่งมา หกมาเนาะแปดไม่มาสายวิ่งรูดน้ำวิ่งรูดนี่ก็เขานะจ๊ะมีสองมีหกมีหนึ่งเนาะส่วนตัวเด่นที่แอดมินให้ก็คือเขาทั้งเก่าทั้งศูนย์นะจ๊ะถ้าวิ่งรูดมาทั้งรอบ วี ไอ พี ปกติเนาะ สรุปคลิปนี้นะจ๊ะหุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี ปกติเฮากับเขาตัวเจาะศูนย์หกนะจ๊ะ ก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่เพิ่นตามแนวทางกะมื้อนี้กะเข้าอีกแล้วเนาะจ๊ะปังๆเนาะ วันที่ห้า แนวทางกะมีเขามีรุดคือเก่าเนาะจ๊ะ ถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยตามบ่มักก็ผ่านเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคือเก่านะจ๊ะพี่น้องจ๋า ให้เด่นที่สามหนึ่งวิ่งรูดนะจ๊ะเนาะ เลขตารางมีเก่ามีสองมีหามีสี่เนาะ สายวิ่งรูดนำไปวิ่งรูดได้คือเก่านะจ๊ะ เน้นไปกลับด้วย ส่วนตัวเด่นให้เด่นสามหนึ่งวิ่งรูดตัวจอมีสามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามเก้า หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้าส่วนตัวเน้นก็จะมีสามหนึ่ง สามเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งเก้าเนาะ ถ้ามักถ้าชอบที่แอดคำนวณให้หรือว่าเน้นให้ก็ตามแล้วก็หยิบจับไปใส่เป็นแนวทางเนาะจ้ะมักรอบใดชอบรอบใดก็ตามรอบนั้นเนาะของ วี ไอ พี ปกติ รอบนี้ก็หุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี วันที่ห้าก็ให้รวยๆปังๆแตกทุกรอบเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้ารวยๆปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีค่ะ